กิจเป็นเหตุให้สนุกสนานคนย้อนร้องเลยสิกิจกรรมทำให้ใจเราเบิกบาน กิจ
อันนี้เขาเป็น Gen Gen Z สำหรับพ่อเป็น Gen Gen อะไรให้เป็น Gen Z ด้วยไหม ฮะ
Gen Y
Gen Y Y หรือ Baby Boomer เพราะว่าเป็นห้องน้ำก้นบุหรี่นะครับเต็มอยู่ในห้องน้ำ
อืม
ก็บอกทางโรงเรียนอยู่ อันนี้คือโรงเรียนที่เราเชื่อว่านะครับมีกิจกรรมมีกระบวนการแล้วโรงเรียนอื่นล่ะ ยาบ้าเขาบอกคอกหนึ่งเอามาลงไม่ถึงอาทิตย์นะครับ เอามาลงคอกหนึ่งไม่ถึงอาทิตย์มันกระจายไปหมดเลย
จำหน่ายในโรงเรียนนี่เหรอ
จำหน่ายในโรงเรียนนี้
โอ้
คนที่มีหัวการค้าที่มันที่มันไม่เข้าท่าหน่อยนะครับเขาจะแฝงตัวเข้ามาเรียนหนังสือเขามาเพื่อเพื่อที่มาทำตรงนี้มาทำการตลาด คือพ่อค้ากลุ่มค้าเนี่ยจะมองพวกเราว่าเวลาโดนจับแล้วมันไม่แรง
อ๋อเป็นเยาวชน
เป็นเยาวชน
ครับไม่แรง
นะครับเขาเลยอาศัยช่องว่างตรงนี้มาเป็นตัวเดินยา
แล้วก็วัยรุ่นในวัยรุ่นที่ที่อยู่ในในรอบโรงเรียนเนี่ย ส่วนใหญ่ก็คือไม่ได้ไม่ได้ไปเรียนต่อไม่ได้ไปทำงานอย่างเงี้ยนะครับก็เกิดการซ่องสุม
ครับ อ๋อก็เลยมาเชิญชวน ครับเป็นการซ่องสุมเลยนี่คือสถานการณ์ที่อาจารย์เอกเจอมานะครับที่โรงเรียน
ใช่
เราได้ข้อมูลจากจังหวัดในเรื่องของสถานการณ์ว่าในแต่ละพื้นที่เนี่ยมีปัญหายาเสพติดมากน้อยแค่ไหน
อ่า
สรุปว่าทั้งสี่ภาคนะครับสรุปภาพรวมนะมีปัญหายาเสพติดเหมือนกันทุกภาค กลับกลายว่าเราก็เลยต้องเอาประเด็นสารเสพติดเนี่ย
อ่า
มาเป็นข้อเสนอของสภาเด็กและเยาวชน
ครับ
ในการเสนอให้กับหน่วยงานรัฐนะครับ แก้ไขปัญหายาเสพติด
เด็กแถวบ้านโพสต์
ทำยังไง
Facebook อัพรูปตัวเองถอดเสื้อแก้ผ้าอัพลง Facebook ฮะมียอดแชร์ประมาณแสนกว่าคนยอดดูประมาณล้านกว่าคนผู้หญิงฮะ
ผู้หญิงผู้ชาย คือต้องบอกก่อนว่าตอนนี้น้องมองไปที่เขาเรียกอะไรนะยอดยอดวิว
ยอดวิวใช่
น้องมองไปที่ยอดวิวบางทียอมทำในสิ่งที่มนุษย์ปกติไม่ทำ
อ่า
เพื่อที่จะต้องการยอดวิวยอมแก้ผ้าตัวเอง
เวลาเวลาคนคนจะมีอะไรกันมันต้องเป็นไง
ต้องดมด้วย มันต้องเป็นการดม
มันต้องดมมันต้องไซส์ก่อนใช่ไหมว่า
มันต้องไซส์ก่อนนะ
อ่าใช่ไหม
มันต้องเป็นการดมก่อน
พอพอดมเสร็จปุ๊บมาเป็นหู
อ่า
หูหูทำอะไร
ต้องได้รับการเลีย
หูกับปากมันเป็นหูไม่ต้องเลีย
<laughs>
หูหูกัดหูกัน
หูได้ยิน
หูหูได้ยินกับปากเนี่ยปากมันออกเสียงเอ้ยเอ้ยเอ้ยใช่ไหมอ่าเสร็จปุ๊บมาสุดท้ายครับ
ได้ยินเสียง อ่าได้ยินเสียง อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งมาหารับได้ไหมเรื่องนี้
ก็ อยากทราบว่าวันนี้ที่พี่มาร่วมกิจกรรมพี่รู้สึกยังไงบ้างบ้างคะ
ก็ก็รู้สึกดีใจค่ะที่ได้มาร่วมงานมหกรรมเอ่อมหกรรมเยาวชนจังหวัดศรีสะเกษนะคะ ก็รู้สึกดีใจค่ะที่ได้มาร่วม เพราะว่าหนึ่งก็คือได้มาแชร์ประสบการณ์แล้วก็ความรู้ที่ได้นะคะ ที่ได้ไปอบรม แล้วก็ได้มาจัดบูธที่โรงเรียนสวงนะคะ ซึ่งเป็นบูธเกี่ยวกับ พิษแล้วก็โทษของบุหรี่นะคะ ก็ซึ่งก็มีความดีใจค่ะที่ได้แชร์ความรู้ให้กับน้องๆ แล้วก็พี่ๆที่โรงเรียนสวงนะคะ ค่ะก็คิดว่าสิ่งที่ตัวหนูเองนะคะเป็นวัยที่อยู่ในวัย Gen Z นะคะ Gen Z ก็คือวัยที่ กล้าคิดกล้าแสดงออกนะคะกล้าพูดแล้วกล้าทำนะคะแล้วทีนี้ก็รู้สึกดีใจค่ะที่ได้ เป็นส่วนร่วมของมหกรรมเยาวชนของจังหวัดศรีสะเกษในครั้งนี้ ค่ะ
สมาพันธ์เด็กและเยาวชนจังหวัดศรีสะเกษร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษโรงเรียนสวงวิทยาคมและภาคีเครือข่ายการทำงานด้านเด็กและเยาวชน ที่รับผิดชอบในการเสริมสร้างและป้องกันปัญหาปัจจัยเสี่ยงหลักด้านสุขภาพจึงร่วมกันจัดงานมหกรรมเยาวชนรวมพลังเยาวชนคิดบวกลดปัจจัยเสี่ยงสร้างสุขปีที่สามตอน Gen Z เมืองศรีกล้าทำดีไม่มีอายุเทิดพระเกียรติเจ็ดสิบปีทรงครองราชย์ในวันพฤหัสบดีที่ยี่สิบสาม มิถุนายนสองห้าห้าเก้าณโรงเรียนสวงวิทยาคม
ภูมิใจมากวันนี้ ชุมชนในเขตบริการของโรงเรียน ได้มีส่วนร่วมนำอาหารมาเพื่อเป็นโรงทาน ในส่วนกิจกรรมสมาพันธ์ นักเรียนเยาวชนที่ได้มาร่วมกิจกรรมวันนี้ และก็ หลายหลายหมู่บ้านที่อยู่ใน สาขาในส่วนของโรงเรียน สวงวิทยาคม ผู้นำหมู่บ้านและก็ชุมชนได้มีความ ร่วมไม้ร่วมมือเพื่อที่จะนำอาหารมาต้อนรับคณะที่มาวันนี้
รู้สึกดีใจนะคะที่ทางโรงเรียนสวงวิทยาคมมองเห็น ว่าเรามีควรที่จะมีส่วนร่วมกับโรงเรียนคือได้ให้ชุมชนมีมีส่วนร่วมด้วยวันนี้เราก็มีขนมจีนนะคะมา เลี้ยงนักเรียนเป็นโรงทานของในนามของบ้านรุ่มพัฒนาแล้วก็ในนามของตัวพี่เองก็เคยเป็น อะไรเป็นศิษย์เก่าที่นี่ค่ะก็ยินดีค่ะถ้ามีอะไรก็เรียกใช้ได้ตลอดนะคะ
สำหรับการจัดกิจกรรมในวันนี้นะครับงานมหกรรมเยาวชน ลดปัจจัยเสี่ยงสร้างสุขปีที่สามนี้นะครับเราก็ได้เดินทางมาเป็นระยะเวลาสามปีแล้วนะครับก็ยังมีความรู้สึกดีๆกับทางเครือข่ายด้วยแล้วก็ มีความรู้สึกดีใจนะครับที่ทางเครือข่ายก็ยังให้การตอบรับเป็นอย่างดีนะครับโดยเฉพาะปีนี้เรามีเจ้าภาพหลักก็คือจะเป็นทางโรงเรียนสวงวิทยาคมนะครับที่ได้ให้เอื้อในส่วนของสถานที่แล้วก็อำนวยความสะดวกในหลายๆอย่างนะครับในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างใน ในการจัดกิจกรรมวันนี้เป็น ไปด้วยดีแล้วก็เป็นกันเองแล้วก็ด้วยความอบอุ่นทางภาคีเครือข่ายที่มีความรักความเข้าใจในเรื่องที่อยากพัฒนาเด็กและเยาวชนของจังหวัดศรีสะเกษของเราให้เป็นที่รู้จักแล้วก็ เป็นที่ ดีเด่นนะครับในระดับประเทศหรือมีชื่อเสียงในระดับประเทศต่อไปครับ
สำหรับเยาวชนเรานะครับ ปัจจุบันนี้คิดว่าสิ่งสิ่งสิ่งที่อยากจะฝากฝากถึงก็คือว่า ณปัจจุบันนะครับโลกมันเปลี่ยนไปเร็วมากนะครับ ความทันสมัยมันเยอะมาก ฉะนั้น สิ่งที่วัยรุ่นนะครับ ควรที่จะต้องคิดให้มากก็คือว่าเราต้องแยกแยะให้ได้นะครับ ว่าอะไรที่ควรไม่ควร เราจะเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพนะครับ เป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพในการที่จะพัฒนาประเทศชาตินะครับต่อไป ฉะนั้น ให้ทุกคนแยกแยะให้เป็นแล้วก็อดทนต่อสิ่งเร้านะครับ อดทนต่อสิ่งเร้าอะไรที่มันไม่ดี อย่าไปข้องแวะในสิ่งที่ไม่ดีนะครับ ขอให้มีหัวใจเข้มแข็งในสิ่งที่จะเป็นในสิ่งที่จะเดินไปในอนาคตให้ได้นะครับ